ดีเจโยเชฟเชฟเชฟ
สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน กะเพราไก่ ไม่มีไข่ดาวนะ อันนี้กะเพราเซเว่นนะจ้าแซ่บอิ่มคุ้มหนูนากินอิ่มแบบพอดีเลยแต่ขาดผักเนาะ มา ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อเอาแบบวันนี้คลิปนี้แบบง่ายๆเด้อมาวันนี้เรามากินที่ร้านหนูนาคือเก่าเด้อจ้าคลิปนี้คลิปง่ายๆนะแต่คลิปนี้ไม่มีผักนะแต่ ขาดผักจริงๆมา ข้าวเช้าตอนนี้ เที่ยง ข้าวนุ่มมากร้านอาหารตามสั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ซื้อเด้อ หนูนาไม่ชอบข้าวแข็ง แบบ อิ่มคุ้มแท้ๆ35 บาท สำหรับหนูนาอิ่มพอดีเด้อ ก็สั่งอันนั้น สั่งให้เขามาส่งกันไหม ขาดผักว่ะ ขาดแท้ๆ อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปพักผ่อนยาวๆจักหน่อย บรรยากาศธรรมชาติเนาะ วันนี้จะร้อนๆจักหน่อย เอางามมาให้เรา แซ่บถ้ามีพักนี่ยิ่งแซ่บเลย โชว์โชว์ จะได้มองเห็น เห็นปะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก็จะไปหาถ่ายคลิปแบบว่า ซื้อหมูหนึ่งตัว ขอโทษขออภัยสำหรับเสียงรถเด้อจ้า คลิปนี้คลิปง่ายๆเด้อ ข้าวอร่อยมาก มืดไหม อร่อย เดี๋ยว พี่หนูนาเป็นคนตัวใหญ่แต่กินข้าวน้อยเลย แต่เหมือนกินจอกกินแจ๊กกินจุกอะ นี่ก็พักแตงคือจะแซ่บ ว่าละอิ่มพอดี ที่จริงอิ่มแล้วแหละ เก็บกล่องไว้ใช้ได้นะ ถ้าไม่มีพักก็คือแบบ ไม่ค่อยชอบอะ คลิปนี้คลิปสั้นๆง่ายๆเลยจ้า ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า เซเว่น อันนี้ก็แก้วเซเว่น ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง รวมยอดทีเดียว เที่ยงจบ